มาลูกชิ้น มี มีการส่งมาบอกด้วยว่าอย่าบอกไอ้โฟมนะเดี๋ยวมันด่าผม ก็คืออ๋อครับครับดูได้นะคะ แล้วก็อีนอง ของเธอแล้วก็ของฉัน
เป็นไงบ้างวันนี้
ไม่อยากจะพูด
ไม่สมกับวันเสาร์เลยใช่ไหม
เอาอะไรมาวันเสาร์อีกเจ้าหนักๆก็มีแค่เจ้านั้นผู้หญิงมาไงไม่รู้ เอาอันเนี้ยห้าสิบใส่ห้าสิบก็เยี่ยมห้าสิบแค่นั้นแหละวันนี้หนักที่สุดแล้วล่ะ ไม่มีเลยสื่อยี่สิบสามสิบยี่สิบสามสิบหนังเล่นแกตันเลย
โอ้ตา
นี่แรง
แป้งจะหมดเป็นกำมังแล้ว
แรงแรงกับตาลเลยหลักกันนี่ตายเดี๋ยวเราสองคนนี้ร่างกายเก๋ <laughs> ถูกนับวันนับวันหญิงรักกันนี่เรื่อยเดี๋ยวเรายีหนังกอดกันเลย น้ำจิ้มปลาหมึกเธอใส่หมดไหมเอามาแบ่งใส่นี่ให้เรานี้นะ
เอาสักนิดหนึ่ง
<laughs> ให้เขารักเลบ้างตาบัง
ดูทำไมอ่ะ เราคนขาวนะอย่ามาดู
<laughs> เออเลยพี่น้อง
เอาหัว
ปูอัดอยู่ด้านล่างนี่น้อง
อีกตัวพวกเราบันเหลือว่างนี่ก็คือ อยากวิว
เที่ยงคืนแต่ละวันเที่ยงคืน
เดี๋ยว
ความไม่ปลื้ม
บางทีก็นอน
โอ้
เลย
ก็
โอ้นี่ผีแหละละผีหนังไว้อยู่ในตาลหมด
เออ นี่ไม่นอนกลางวันนะเนี่ย กลางวันไม่นอนเลย
ไม่ไม่ไม่อกเลย
กลางคืนนวดเที่ยงคืน
วันนี้รถลงไปหน้าห้านหมดเลย
กระต่ายตัวนั้นรู้แล้วว่านอนตรงไหน
ฮะ
กระต่ายตัวนั้นเรารู้แล้วว่านอนตรงไหน
นอนตรงไหนโอ้มันชอบไปหยบอยู่บ้านบัง
ต้นสับปะรดของผมอ่ะ
เหรอ
เออ
ระวังนะ
ผมก็ไปตากผ้า
ระวัง
ก็หมับ ใจหมดเลย
บัง
แต่ตัวเข้ม
ระวังผลมันนะผลมันนะ
โอ้ลงลงรู้เลย
ๆตัวเข้มๆนั่นใช่ไหม
อ่า
อ๋อไอเชอยุ
ไม่ไอ้ตัวเจอ
เออตัวนั้นแหละ
เออไอเชอยุ
มันหยอบอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วก็พอหยอบตรงนั้นเสร็จแล้วก็ไปกินเอ่อกินไอ้ใบอะไร ไอ้ที่นวลๆอ่ะนิ่มๆอ่ะ
อ่า
เออมันเคี้ยวอยู่ตรงนั้นแหละ โอ้โห
ไปไกลนะเยอะ
มันมันมีที่นอน
ตัวใหญ่ๆกว่าแมวและสองตัวนั้นบังแต่ว่ามันดีมันรู้จักมันไม่ค่อยไปไหน
อ่า มันมีที่นอนแล้ว ใช่
มันอยู่แค่ตรงบ้านบางกับตรงนั้นแหละ
ใช่ แค่บ้านบางบ้าน
เพราะว่าบ้านบางจากห้องน้ำนะมาข้างหน้าไม่มีงู งูตะขาบไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
เดินได้เลยตีเปล่า ไม่มีตะขาบ
ไม่มีหรอก
เก็บอะไรไม่มี
แมวเยอะขนาดนั้นไม่กล้ามาหรอก
แต่ว่านั่นแหละโกไอ คางคกเยอะ
ทางคก ไม่ว่าบ้านใครบ้าน
นอนในรองเท้าก็มี
นอน
ในเสื้อที่เราซักมาแล้วก็มันมุดหัวเข้าไปนอน
อืม
ไอ
เบื่ออะไรกับขี้มันนั่นเลย เยอะ
เดี๋ยวสองตัวนี้ยังเล็กๆเดี๋ยวเจออีก
เดี๋ยวอีกสี่ตัว
อีกห้าตัว
ไม่ต้องหาเลยถ้าหายนั้นถ้าหายนะไม่ต้องหาไปมองตรงนั้นเลยไม่ต้องแปลก
ห้าตัว ไปหาที่ต้นสับปะรด
ส่องไปอย่างนี้ก็เห็นแล้ว นอนนอนอยู่อย่างนี้
แต่ว่ามันคุ้นคนแล้วแล้วบางแล้วมันไม่ใช่ไปไหน
เออ ไม่ไปไหนตอนเช้าหัวรุ่ง
มันคุ้น
ออกมันออกหากินแล้ว
อ่า
ออกมาวิ่ง
บางก็ลุกตีสี่ลุก
เออตื่นเช้าไปตาย
เห็นมาแล้วตุ๊ก ตุ๊กตุ๊กตกใจหมด โอ้โห
อีกห้าอีกห้าตัวเดี๋ยวโตกว่านี้เดี๋ยวผมปล่อยแล้ว
ไอไอตัวนั้นมันไม่ไปไหนแล้วมันนอนตรงนั้นแหละไม่
แต่ว่าตัวแม่มันนั้นนิสัยไม่ดี
อืม
แม่มันก็เงียบ
ชอบไปหยบอยู่ตรงข้างบ้านบางตรงนั้นแต่มันไม่ออกเลย
อ่านั่นแหละมันอยู่ตรงนั้นแหละใต้เก้าอี้ก็ดึงตัวเหมือนกัน
อืม
ใต้เก้าอี้นั่นแหละ
โต๊ะหินอ่อนนั้นใช่ไหม
มันไม่มีตะขาบมันไม่มี งูไม่มี
พวกนี้ถ้ามีมันไม่ไปเนาะบังเนาะ
ใช่
คนไปไหนหมดอ่ะนี่
พวกมันนี่กว่าเยอะ
นายอย่ามาเปิดว่อตั้งไว้ก็ตกใจ
จ้ะ ผมมาแป๊บเดียวผมรู้เลย
ว่ายังไงหรอ ให้เราจับหน่อยได้ไหม ให้เราจับหน่อยสิ จับหน่อยสิ
ถ้าเขาไม่คุยด้วยก็วนอยู่งั้นแหละ
เออเตะไม่ได้หรอเตะด้วยสินั่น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 เตะได้แล้วโอ้ยเขาไม่โกงแน่นอน
อืม
ถ้าบางไม่คุยด้วยก็วนวนวน กลางวันไม่นอนกลางคืนก็ไม่นอนไม่รู้นอนตอนไหนแต่ละวัน
ตอน เอ่อตอนหัวรุ่งมันใกล้จะนอนวิวทีนึง
พ่อแม่นอนกันหมดแล้วเหลือแต่เนี่ยมันอยู่คนเดียวนะ
ถ้าผมตื่นขึ้นมาตอนเช้ามันอยู่ข้างหน้านะ ผีหลอกเว้ยวิ่งวู้เลย
เดี๋ยวนี้ชอบลัดไปหลังบ้านไปดูลูกกระต่าย
อ่าไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เนาะไม่ต้องไป แล้วน้าสาวไปไหนแล้ว น้าสาวไปไหน น้าสาวกวางไปไหน ตมาอยู่ที่ไหน
กวางไปไหนอืม
น้ากวางไปไหน
เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ธุระด้วยเลยบังเอ้ย เดี๋ยวนี้เด็กพ่อเลี้ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ยายก็ตะละตะแต่ช่วงนี้
อย่าแปลไม่รู้ต้องนอน
แค่นี้ก็ไม่นอนเลย
อย่าไปถึงบ้านนะเราหลง เออถ้าเดินข้างๆบ้านนะเราหลง
วันนี้ไปยกโกรธอะไรไม่รู้ยุงสี่ห้าตัวกัดมาเต็มหมด ไม่ใช่เผลอได้ยุงนั้น นั่นมันเลี้ยงไม่ใช่มันสนใจไม่ใช่มันหาแล้วกระต่ายมันนั้นของมันเพของเรายังตัวเดียวนี่
พระเอกมันไม่เลี้ยงแล้วตอนนี้พระเอก เฮ้ยไปไหนก็ไปจีบจีบงูเลย
อืม มันไม่ใช่อันนี้แล้ว
กลางคืนมาผมเดินหา
ไม่ต้องหาแล้วถ้าหายไปอีกตัวมันนอนอยู่ตรงนั้นแหละ
ครับ
อืมมันไม่ใช่ธุระแล้วนี่บางถึงต้นมันดูคนเดียว
เก่งเนาะ ไอ้ตีนน่ะที่สองเท้าอ่ะมันเกี่ยวข้างอย่างนี้มันจะ โอ้โหไม่เคยเห็นเนาะ
เป็นวงเลยใช่ไหม้
โอ แล้วก็ พอพอว่ามันจะจะปุ๊บนะ
อืม
มันจะทำตัวอย่างนี้ เน่งเลยทีนี้
อืม
เก่งมาก
แต่พวกนี้มันกระโดดสูง
แต่พวกนี้มันรู้ว่าตรงไหนไม่มีงูไม่มีตะขาบ
อืม
มันรู้
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
หลังบ้านหนูตัวเล็กกันสองตัวแล้วนะงูมานั้นมันมาหากระต่ายนั่นแหละ
ได้ได้
ขังไว้ไงนะนะ
ฆ่าไปแล้วมันก่อนก็ฆ่าไปแล้วตัวเท่าสองนิ้ว
บ้านเรา
สายไฟนั่นแหละกว่ามันมีเชือกนะ
ยายเข้าไป
แมวแมวบ้านเจนิดนันนอนอย่างเดียว
ยายเข้าไปอยู่ยายบอก บางวันก็ใกล้ดีก็บายใจบางวันใกล้ไม่ดีก็ตามองไป
ไปเรื่อยเปื่อยแล้วคราวนี้พอกัน ยาวแล้ว
ไปเรื่อย
แต่ว่าวันนี้มันจริงๆไม่สมกับวันเสาร์ สู้วันปกติไม่ได้
ขายน้ำขวดไหนได้ขวดหนึ่ง แล้วก็ขายน้ำขวดเล็กได้สี่ขวด
อืม
ขายน้ำโค้กน้ำแดงได้ทุกขวด
ได้ทุกคน
ได้ได้ยี่สิบยี่สิบได้ทุกขวด
อืม
ได้แล้วค่าน้ำแข็งวันนี้
ข้าวเหนียวออกสองห่อพรุ่งนี้ตายแล้ว
วันนี้แปลกๆมันยากนะมัน
เกลียด
วิ่งมาก
ยอมทุนร้อนหน่อยเกลียดนี้ เบื่อ
ขาเจ็บหมดข้างล่าง ใส่รองเท้า
ว่ายน้ำเดี๋ยวเท้าเข้าไปในนั้นเรียบร้อยเลยก็งอไม่ได้นะ เออใส่รองเท้าเดี๋ยวไม่สวย ใส่รองเท้า
เดี๋ยวยายอยู่บ้านน่ะยายเพิ่งกลับมาจากเที่ยว
เมื่อคืนก็ไปส่งน้ำสี่เซนอน
เออเห็นนะดึก
หลับไม่รู้เรื่องเลย
ดึกดึกประมาณสี่ทุ่มได้
เออหลับเนี่ย
ถอยรถเข้าไปแล้วเอ้ารถน้ำเนี่ย
คนขับลุกขึ้นน้ำหัวบางไม่รู้เรื่อง หลับ
เท่าไหร่ก็ลงไปตามวะ ให้ฟรีก็ได้มา อาศัยเอา ไป
เออใส่คู่เฮอย่างนั้นแหละ แต่โตมาอีกก็มันพอดีเลย เนาะ เข้าโรงเรียนปากเป็น
อยู่ได้นะคะ
มาไกลคู่นี้ มาจากอุบล ญาติส่งมาให้
วันนี้เป็นวันหนึ่งที่ต้องยอมรับ ว่าเงียบจริงๆ
ต้องอมนิ้วอ่ะ ไม่เอา เค็มไหม เค็มไหมเออนั่นแหละ เค็ม เค็มไม่ต้องกินหรอก
ข้าวไหน
อยู่ได้นะคะ
หอยสาวถ้ามาป่านนี้แล้วจะจะประมาณขาดของขาด
ถ้าวันสองวันที่ไปโบที่
แปลกมาก
จันทร์ถึงศุกร์ขายได้กว่าหลาบังเอ้ย เสาร์อาทิตย์นี่เฮ้ย
มันธรรมดายอมรับ ถ้าวัน
ยอม
ถ้าวันธรรมดาไม่เยอะมากถ้าวันเสาร์
เมื่อวานขายได้
ใช่
ไปตรงคนเมื่อวาน วันนี้โอ้โห
ขนาดว่าวันธรรมดานะ แต่วันนี้มันวันพิเศษวันเสาร์อาทิตย์ก็เลยมาเยอะ คนก็ คนก็เยอะนะ
ค่าจีสิบค่ะ
ไปพูดมาว่า แต่รู้สึกคนหน้าหนาว
มีไส้กรอกไก่มีปูอัดค่ะไส้กรอกไก่ปูอัด
นอกฝั่งนู้นเขาไม่ก็
แล้วใส่
น้ำซอสจ้า
ใส่
ใส่รองเท้า นิ้วเกลียน
จะกลับแล้วเหรอคะ
แล้ว
ข้าวจ้า ข้าวโพดยังเหลืออยู่เปล่า
บังไปแล้วบังไปแล้ว ตั้งแต่เช้าบังบังไปแล้ว
ค่ะ ข้าวโพดข้าวโพดเหลืออยู่สองชิ้น อร่อยไหม ทั้งถาดตรงนั้นนะใช่เทหมดแล้ว ป้าวันก็กินอยู่อย่างเดียวอ่ะป้าวันกินในข้าวโพดไหมเอากี่ชิ้นดี
สองชิ้นไปเลย
สองชิ้นสี่สิบค่ะ กลับบ้านไปพักผ่อนแล้วใช่ไหม
สอง
โอ้ย เงียบ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ เป็นอะไรลูก งิ่ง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 อยู่
เท้า อย่าซ่อนอย่าซ่อน ซ่อนรองเท้าแล้วบอกว่ารองเท้าไม่
นี่มาเอาไส้กรอกนี่เอา อืม แร่งไม่ได้อย่าแร่งมัน
มีมาเลย
โอ้ข้าวใหญ่มากคะ
มาช้าเหนื่อยเลย
เอาได้แบบนี้นะ
นั่นแล้ว เหนื่อยแล้วไม่กล้าทุกอย่าง
อยู่ได้นะคะ ขอ เงียบสนิท
เทใส่ให้ยัง
เฮ้ยเหรอ
เจ้าไหน
พี่นี่
ก็ไปดูแม่แบบ
อยู่ต่างชาติเต้นอยู่ด้วย ไม่คนเดือจะส่งถุงก็เข้ารับบานเลยเหรอ ถ้าว่าไม่ยังก็ไม่ยังแหละบนเศร้าวันมัน เศร้าแห่ง แบบว่าเงียบจริงๆเออ
ไม่กินเนี่ย
จริงทุกวันเลย ไม่ให้เหนื่อยเลยวันนี้
ครับ
ไม่หายเหนื่อยเลยวันนี้
ปักกลับ
เอากลับไปด้วย ลูกชิ้นแมวไปที่ปะ ฮะ ไปเปลือ ไปอ่ะ อืม
เราคนก็ไม่
นั่นน่ะ
เนื้อแต่ก็ดี
คนมาละคนเลย ตั้งแต่ว่าจนท้าย
ย่าง ย่าง ไก่ทอดไก่ย่าง ผมมา ตามโอเค ก็ไปใช้ที่ได้แล้ว